สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ ยี่ สวัสดียามเช้า ไม่เช้าแล้วครับสายแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา มาดู ว่ารถทอทองนี่เป็นยังไงบ้างครับหลังจาก ทำเครื่องมาใหม่นะครับ เป็นยังไงบ้างธงทำเครื่องมาใหม่
แรงครับพี่
แรงอยู่
มันยังเหมือนเดิม
ไอ้ที่มันดังหลังหัวเก๋งหายยัง
ว่าน่าจะตัวนี้ เนาะ
ฮะ
ตัวนี้มันรวมหน่อยตัวนี้
บอ
รุนไปมันก็หายเลย
น้ำเป็นไงบ้างน้ำ
เมื่อเช้าก็หมดไอ้เขาเรียกกี่ลิตรไอ้คนเล็กๆวันน้ำ
ขวดน้ำสิบบาทนะ เตะหมดเลยนะ
หมด
อืมความร้อนล่ะ
ปกติครับ
ปกติความร้อนปกติ แต่น้ำ ขาดไปขวด น้ำดื่มสิบบาทนะครับ อาจจะเป็นที่เครื่องมันฟิต ไปหรือเปล่า ดูว่ามีเยิ้มไหม โอ้ไม่มีเยิ้มครับ ยังไม่เยิ้มนี่นี่มันชิดตัวนี้นี่นี่เห็นแล้วนี่พี่เก่งโทรมาบอกนี่ นี่ ตัวนี้แหละ เวลาวิ่งไปมันถูหัวมันจะถู เกบอกว่าตัวนี้สามารถ คลายน็อตคลายน็อต ตรงนี้ครับคลายน็อตสองข้างแล้วก็ดึงให้มันถอยมานิดหน่อยได้ อันนี้ ตอนประกอบเข้าไปอาจจะ ไม่ได้ตั้งไงมันตั้งได้ วิ่งไปหัวมันก็โยกได้มันก็สีกับตัวนี้นี่ นี่เห็นไหมนี่ การล็อกหัวมันสีครับ ที่มันดัง นี่ครับตัวที่ทำให้เครื่องพังครับ ตรงนี้ กองทะลุครับนี่ นี่มองไม่เห็น แห้งดีอยู่ โอเคอยู่ครับ เอ๊รู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ย มันต้องใช้ไปอีกสักพักครับถึงจะรู้ ถึงจะรู้ว่ามันจะมีซึมตรงไหนไหม แต่ประเก็นที่ใช้นี่มีแต่ประเก็นแท้อะ ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก โอ้ยิงครับสียิงสีมาใหม่ เงาแวบเลย สวยงามครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมก้มดูข้างล่างก่อนนะ <coughs> เดี๋ยว ดูข้างล่างหน่อย ข้างล่างโอเคครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรซึม
ภูมิอับจุไหม
เราจอดกินข้าวเช้าครับ เดี๋ยวจะเริ่มงานแล้ว วันนี้ได้ลงชั้นล่างแน่นอน ตอนเช้าสตาร์ทติดง่ายไหม เงืน่าจะเป็นกับได เนาะ
ไม่รู้แล้ว
ไดมันฝืดน่าจะเป็นกับไดที่มันสตาร์ทงื้องื้องื้อนี่ ไดมันฝืด ตรงนี้ไม่มีเยิ้มครับน้ำมันเครื่องไม่ออก โอเคอยู่ผ่านอยู่ตรงนี้ เครื่องมีซึมตรงไหนไหมธง
ไม่มีนะครับ
ไม่มีป่ะ
ต้องรอดูไปเรื่อยๆครับ
ประเก็นเทหมดฝาครอบวาล์วประเก็น ฝาสูบอะไรเทหมดครับน่าจะ โอเคนะน่าจะไม่มีปัญหาหรอก แต่ก็ต้องดูไปสักพักหนึ่งครับระยะหนึ่งถึงจะรู้ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ แปดนะครับ ทุกคนก็ แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแถวนี้วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียง เดี๋ยวผมเองก็จะออกไปใช้สิทธิ์นะครับ ใช้สิทธิ์หน่อย ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลย ก็น่าจะถึงห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันหน่อยว่าเบอร์ไหนเนาะจะได้เนาะวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากเลย คนที่สมัครลงเป็น นายกนี่โอ้โหวันนี้นี่น่าจะตื่นเต้นมากครับ น่าจะช่วงค่ำน่าจะรู้ผลนะครับ ใครจะได้เป็น นายกใครจะได้เป็นสท รู้เรื่องวันนี้ ธงมีไปกาหรือยัง ธง
ผมไม่ได้ไปใช้สิทธิ์หรอกไม่ใช้สิทธิ์หรอก
นี่เป็นไร
ขี้เกียจ
โอ้มานี่
เสียเวลา
โอ้ตายตาย เดี๋ยวทธงว่าเดี๋ยววิ่งดินก่อนครับ เดี๋ยวไปใช้สิทธิ์ช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง อันนั้นลูกรังเด้อ ไปเทที่พี่บอกแหละ ชูมันตักให้ <laughs> โอ้เป็นกับไดแบบนี้เป็นกับไดแน่นอนแหละ เหรอ ฮะ เออไปรับแล้วเหรอ อ๋อพ่อยังอยู่ที่บ่ออยู่เลย โอเค อ่า เอ๊ะตอนเครื่องหลวมมันมันสั่นอย่างนี้ไหม อย่างนี้ป่ะ เสียงนิ่มมากเลย เปลี่ยนลูกยางใหม่หมดครับลูกยางแท่นเกียร์ลูกยางเครื่อง มันก็จะนิ่มๆหน่อยนะ มีควันไหมตรงนี้ โอ้โหไม่มีควันเลยครับ นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ ทำไมเครื่องมันกระพือจังเลย หรือว่าเครื่องมันยังฟิตอยู่บ่ บางคนก็บอกว่าให้ เดินเครื่องแรงกว่านี้ครับเพราะว่าเครื่องฟิตใหม่ ให้เดินเครื่องสักเจ็ดร้อยรอบ โอ้แดดร้อนมากเลยครับ ไป เดี๋ยวไปดูลูกรังกันหน่อย อาจารย์ชูล้วงลูกรังให้เที่ยวหนึ่ง โอ้โห โอ้ลูกรังไหม แถวนี้มันลูกรังมันมันปีเป็นเป็นบางจุดนะครับ มันไม่ได้มีตลอด แต่ละที่ก็ ประมาณยี่สิบเซนครับ เดี๋ยวเกาๆไปให้เขาไปเทอยู่หน้าร้านครับ โอ้สวยสวยสวย นี่ โอ้สวยอยู่ แจ๋วเลยอ่ะ จานชูเปิดทางแล้วครับวันนี้ จะลงไปข้างล่างครับ นี่สวยงามมากเลย แถวนี้มันลูกรังนี่มันจะอยู่ประมาณ บางทีก็ลึกบางทีก็ตื้นนะครับ ไม่เสมอกันครับ ส่วนมากจะเป็นลูกรัง เม็ดจะออกขาวๆสักหน่อย โอ้ตรงนั้นหนาอยู่ดิล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ สวยสวย อู้ ตรงนี้หนาหน่อยเว้ย นี่ถ้าเป็นลูกรังสักเม็ดหนึ่งนะ ผมจะเอาไปสต็อกไว้ที่หลังบ้านเลยอะ ใส่อีกจานใส่อีก เออตรงนี้แหละหนาอยู่นี่ หนาอยู่ตรงนี้ อีกใส่อีกใส่อีก โอ้ ตรงนี้หนาอยู่ดิล่ะ อู้ เป็นเม็ดเลยให้ตายสิ เดี๋ยว ไป เดี๋ยวผมไปเอารถให้ตาน้อยก่อน ตาน้อยไปไม่ได้ครับ วันนี้จะวิ่งทางลัดกันครับ วิ่งออกทางนี้เลยทะลุหลังบ้านผมเลย เพราะว่าทางคอนกรีตเดี๋ยวเขาจะ มาปูถนนลาดยางครับ ฮะ ไหน ไปทางนี้แหละ ทางนี้ก็ได้
แกเราสิบหกแล้วมาเดา
สิบหก บาทบาท น้อยจะกลับบ้านครับวันนี้ ทำธุระ อันนี้เป็นทางหลังบ้านครับ เป็นทางในสวน แถวนี้สายโทรหนึ่งนี่เขาจะแบ่งล็อกให้เลยครับ บ้านหนึ่งนี่มีเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่ บ้านละยี่สิบห้าไร่เลยนะครับเขาแบ่งไปให้เลย เป็นล็อกเป็นล็อกเหมือนจัดสรรแต่ก่อนอะ แต่ก่อนไม่มีโฉนดครับทุกวันนี้เป็นโฉนดหมดแล้วครับ ส่วนมากจะปลูกยางนะครับ เป็นสวนยางครับล็อกละยี่สิบห้าไร่นี่ปลูกยางสมัยแต่ก่อนนี่ยางราคาดี ใครที่ปลูกก่อนใครที่ได้กรีดก่อนนี่รวยก่อนครับ ใครที่ได้ปลูกหลังนี่ก็ ทุกวันนี้ราคายางก็ไม่ค่อยดีเนาะ บางคนก็ตัดทิ้งครับโครงการตัดยางทิ้งแล้วก็ปลูกมัน ตรงนี้ชุ่มชื้นหน่อยเพราะว่าผมขุดสระ เนี่ยผมจะเอาลูกรังมาสต็อกไว้ข้างหลังนี่แหละ เป็นร้อยกว่าเที่ยวครับตรงนี้ยังไม่หมดเลยครับ เหลือเยอะอยู่ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับไปเลือกตั้งนะครับ ทุกท่านใครที่ยังไม่ได้ไปเลือกตั้งก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนอะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปใช้สิทธิ์แล้ว ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ